สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งกลางทาอีกมื้อหนึ่งพี่น้องครับ เด็กน้อย เด็กน้อยเล่นน้ำครับพี่น้องครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ มื้อนี้ว่าสิมาเอาบัว มาเอาบัวกับเชฟใหม่นะครับ บัวแดงสิเอาไปลงไว้หนองอีก หนองอยู่ลงกินปลานะครับพี่น้องนะครับ หนองอีกอยู่บ้านหนึ่งนะครับ สิมาเอาหนองบัวอยู่นี่นะครับ เอาแต่บัวนะครับ ไปลงไว้ทั้งพุ่น เพราะว่าสิเตรียมปล่อยปลาตะเพียนนะครับพี่น้องครับ เล่เด็กน้อยเล่นน้ำครับพี่น้อง คือพ้อสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับ เห็นน้ำจังซี่บ่ได้พี่น้องครับนี่ น้ำก็บ่เลิกเลย ประมาณเพียงเอวนะครับพี่น้องครับ มาหาเลาะเล่นน้ำอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มาเอาบัว เอาบัวแดงนะครับ เอาบัวแดงไปลงไว้หนองพุ่นนะครับ เพราะว่าสิเตรียมปล่อยปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง นี่ครับ หนองบัวตัวนี้นะครับ เป็นตาหลกยากบ่ล่ะไหม ไปเอาบัวนำกัน ไปเอาบัว ไปเอาบัวแม่ พุ่นเด้ ไปนำพองพุ่นเร็ว เด็กน้อยเล่นน้ำ ใส่น้ำเลิกปานใด น้ำเลิกปานใดเบิ่งดู น้ำเลิกบ่ โอ้ ไป
อยู่นาลุงแดง
ไปเอาบัวดีกว่าเรามา
อีควายสิไปเล่นอยู่นาลุงแดง
เออ ไปพูดจักเลิกกว่าว่าซั่นว่า
ตอนนั้นแหละไปปลูกหญ้าไปหาปลาอยู่นาลุงแดง เห็นแต่ปลาเข็ง
นี่ครับพี่น้อง หนองบัวครับ ได้แล้วครับ เอาไปลงไว้อยู่นาครับ เตรียมบ่อไว้ ทาไว้เลี้ยงปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง มา น้องไอมา เดี๋ยวลุงจะเอาใส่ตะกร้า ใส่เข่งพี่น้อง มาเก็บบัวลูกมา เด็กๆ โอ้ อย่าลงไปเด้อ ไม้ไผ่เด้อนั่น ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาพี่ พี่มาเอาบัวมา เอาบัว เอาบัวนำลุงใหม่พุ่นเร็วๆ พุ่นลุงใหม่เอาอยู่พุ่น โอ้ย งามงามครับ บัวอยู่นี่งาม มีแต่กอใหญ่ๆ เออ นี่เอาไปเป็นกอจังซี่เลย บ่ได้เอาดอกได้ลูก บ่ได้เอาดอกมันเด้ <laughs> หมู่เจ้าคือดึงเขาแต่ดอกแท้ โอ้ย คือเป็นตาเย็นดีแต่น้ำแม่ ใสติ่งหลิงเลยพี่น้องเอ้ย
อยากเล่น โอ้ย บักหอยเลย
ว้าย บักหอยปล่อยมัน
อยากเล่นน้ำ
โอ้ย อึ๊บ
ไปแล้วครับ ลุงแดง ลุงแดงแล้ว
นี่ครับ บัวแดง บัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ ใส่เข่งไว้ เอาไปลงไปพุ่นนะครับพี่น้อง เอาจักกอ เอาจักกอ สองกอ สามกอ มาหยังนี่ มาหยังนี่ แวดๆ อยู่หั่น <laughs> ฮ้องหยังแวดๆ อยู่ ไอซี่ อย่าลงไปได้ลูก มันเลิกแต่ได้นั่น อย่าดึงอย่าดึงใบมันขาดไปแล้วเศร้าเศร้าให้ลุงไม่เอา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนั่น
มึงลุงไหม
ขึ้นไปเล่นน้ำหนองเก่าจะบ่นไปมันจังตื่นไปขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาเร็วอย่ากวนเพิ่น
เป็นบ่ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วอย่ากวนเพิ่นขึ้นมา ไปเต้ไป ไปกันไปหนองเรื่องมันจังตื่นแล้วเร็ว ไปไป เอออย่าดึงอย่าดึงมันขาดไปแล้วบัวคอยนั่นได้แต่ใบมันนั่นจะเอาใบมันเอามาเห็นหยัง ไม่เอาไม่เอาเออไปเล่นอยู่เทิงบนไปเอาไปกันไปเล่นไป มากวนซื้อตัวนี้ <laughs> โอ้ยสิบ่ได้กระจกขุดเอาติไหม มันเป็นตะเกิดบ่ล่ะ บ่แล้วเป็นตะขาดบ่ล่ะหั่น ปาด แบกไปรถเลยแหละเขาแนวนี่ นี่มาเบิดพื้นเลยบาดนี่ มีหากบ่ล่ะ ใส่ละลูกน้องข่อยไปใส่ละ โอ้ย ปาดก่อนี่ไหมพี่น้องเอ้ย โพดโพดเลย ไปจังไดล่ะไหม เบิ่งก่อนี่ก็ดึงเอากันเลยเว้ย เคียงเนี่ย บ่ใส่ดอกเคียงนี่ก็แนวนี่ เบิ่งแล้วใส่เคียงบ่วิด ว้าย ปืดก่อเดียวก็พอบ่นี่ อีกจักก่อบ่ โอ้ย บักเสไปใส่ดอกบักเสว่าสิมาคือบ่เห็นเนาะ ลูกน้องอีกผู้หนึงครับพี่น้องครับเพิ่นว่าสิมาหลกซอยว่าซั่น บ่แม่นออกไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วว่าจักไหม
อยากเล่นน้ำ
บ่เฮาว่าสิไปพุ่นมันไปลัดพุ่นแล้วว่าจัก
อยากเล่นน้ำ
เอาอีกกอหนึงซะนะ บ่พอใจเพิ่นพี่น้องครับเพิ่นสิเอาอีกกอหนึงเพิ่นว่าอยู่ในได้สองแล้ว นี่ครับสองกอแล้วนะครับ แล้วอีกกอหนึง โอ้ยปวดดึงหัก ดึงหักหัวพวกใดว่ามันดึงง่ายจักเทื่อบัดนี้ เอ๊ะหมอน่ะบ่สอดเลยหวานไปใส่หนอ คือว่าไปเอาเกือบ หายไปเลย บ่มันขี่บ่ใส่ฮอดบันเตี้ยแล้วว่าจัก ได้ยินว่าสิไปหน้าบันเตี้ยว่าซั่นบ่ได้ฮู้ได้ว่ามาเอาบัวก่อนน่ะ เอาเบิ่ง <laughs> เขากระจกขุดเอาบ่ใช่แปะสามเขาอยู่พุ่น แล้วสามเขาแล้วลกหญ้าอยู่พุ่น ก่อนนี่ก็พอแล้วเด้อ เบิ่งลักษณะแล้วมันจะเอายาก โอ้ยกอกลางๆพุ่นคืองามแต่พุ่น เบิดกอเลยตินี่ เบิดพ่วงเลยตินี่ปู๊ย ปาด มันไปแต่ติดให้เฮาบ่ล่ะ มันสิบ่คือหากมันขาดแล้วมันแม่นบ่ มันบ่ได้หัวมันได้ไหมหั่น ติดบ่ บ่กันเอาไปต่อว่าไปแต่ติดบ่ซั่นนี่
มันต้องติด
เออเถอะ ไป ลากไปเลยเฮาไอ้สิถือเอาเข่งลูก ไปขึ้นรถเฮาไปบันแต่ไปจะดึงดอกมันขาด เอาไปปลูกอยู่หน้าพุ่นยังวะ ปลูกหน้าเฮาพุ่นไปลูกไป
อยากเล่น
อยากเล่นก็ไปเล่นอยู่หน้าพุ่น สิมาเล่นน้ำหยังอยู่นี่น้ำขี้ตมตัวเนี่ย
หัวอยู่หันอยู่ทางกลางหัวยี่พ่อแหละตอนไปหาปลาตอนไป ปลูกหญ้าน้ำไอ้เลยน้ำอยู่ข้างกลางแล้วเอาทอมาขอบไอ้ปลาไอ้เป็นปลาเว้ย
มา เอาผู้ละพ่วงสองพ่วงเอาไปได้บ่หัน หนักกว่าจักเว้ย ลากเลยเนาะ ไป ไปเลยไปเลย <laughs> อันนี้บักเสียมาแล้วนั่นแม่นอยู่บ่ เออบ่แม่น ไปลากไปใส่รถเฮาเลย ฮึบ เอาบัวพี่น้องเอาบัวไปลงหน้าครับพี่น้องครับ เอาไปลงหนองกินปลาเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่นะครับพี่น้องครับ ไปกันเลยไปกันเลย ไปเลยน้องอาซีเอาตะเกียงไปใส่รถเลย อ่ะ มายับออกบัดนี้ฮึบ นี่
ขึ้นรถไปได้
ฮึบนี่ ม้วนขึ้นไว้ก่อนพี่น้องโอ้ย เป็นตะยั่งบ่เนาะเป็นตะหลอดบ่เนาะ เป็นตะหลอดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มาเข่งไว้ก่อน
เอาเข่งมาก
เดี๋ยวไปเอาอีกก่อน โอนไปเอาน้ำพอเจ้าก่อน
เอาเข่งมาก
มา มันของเบาได้นี่ ฮึบไป มาพี่น้องมา เอ้ยไม่ใช่ไอ้มาได้ไม่ใช่ไอ้ อึบนี่ มาบัดนี้ นั่น เรียบร้อย
พ่อใช่คลิปกันเยอะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยคน เสียโยนให้ไป
ใช่คลิป
โย้ย อุ้ยจะได้มาหนักแท้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บัวสามกอพี่น้องครับ โอ้ทั้งใบทั้งหยัง เอ้ย พี่ไทยได้บ่ล่ะ โอ้ทับทับทับ
คอยได้อยู่ผู้เดียวนักเลงตา
ทับใบทับใบ ใบขาดบ่ล่ะ ไป ไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ ไปเลยพี่น้องไปเลย
พ่อบอก
จวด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 บัดนี้ เฮ้ย พูดนะทงหน้า ไปทงพุ่นต่อพี่น้องเข้าบัดนี้ เอาบัวไปรง ไปทงมันแต่ไปทงมันแต่กับน้องไอซี่ โอ้ยขี้ตมหาดรถก็แล้ว เอ้ย โอ้ยเอาลงล่ะ อ้าวฮอดหน้าแล้วพี่น้องฮอดหน้าแล้วฮอดหน้าจานร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ยเสละเสนั่น เอ้ยตอนไปเอาบ่ไปเอาน้ำมูเลยเสนี่ <laughs> จะไปเตะตะกร้อ โอเคเลยโอเคเลย อย่าหยอกไอ้ที่ละหมอนั่น โอ้ขาดขาดขาด
ยังว่าดึงออก
เออ
จังได๋หลายกอ
ไปเอาลงบัดนี่
ดึงได้
ลงน้ำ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 อย่าไปเด้อไอซีเด้อ
น้องลางไม่เนี่ยกูสิลงดอก ฮะลางไม่ริมน้อง
โอ้ยเมื่อวานมาตึกแหมือก้อนนี่ ไปจังไหลล่ะ
นั่งอยู่ทั้งรถลงมานำนะ
นี่ว้ายน้ำมาตึกแหมือก้อนนี่เอาไปนุ่มเนี่ยเอาคือถีบนุ่มเนี่ยเอาเร็วๆเลีกออกที่หลักเขาลงมาล่ะเลีกเขาสิทับหัวได้น่ะทั้งหลังนั่นโอ้ตายตายบัดนี้
ที่ลงไปเล่นน้
ในเน็บไปอยู่บ่ไม่เด้อนี่
เน็บเลยเนาะบ่เน็บก็ตาย
หัวเหยียบลงพื้นพุ่นติเอาลงไปสิตกน้ำเอาลงไปเอาสิตกน้ำเอาลงไป
เหยียบหัวมันลงซ้อมจังสิเกิดแต่เก่า
แต่ละปีกายเอามาลงไว้นี่สองก่อสามก่อพอปลาใหญ่มาปลากินเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ยังจักก่อเลยบัวปีกายนี่นะครับ แต่ปีนี้ครับมาลงใหม่ครับพี่น้องถ้าเบิ่งปลาอันตะเพียนครับมันใหญ่ขึ้นมาสิเป็นจังไดเซ็ตอีกคือเก่าอย่าดึงไอ้อย่าดึงมันสิขาดอีแม่เอ้ยจะบอกยากเนาะจะมาน้ำข่อยเห็นหยังบอกยากปานนี้ฮะมันสิขาดจะไปดึงมันเฮ็ดนางเห็นว่าผลพ่อใหญ่เสเราลงมาแล้วผลมาโยนลงไปเลยโยนลงน้ำเลยเฮิมเลยเอ้านี่ของงูยูเอาลงอีกตัวนั้น <laughs> เอาทับก้อยใหญ่จักบาทได้เลยทับก้อยใหญ่นั่นตาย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  <laughs> ลงไปกวนคนได้นั่นน้อยๆนั่นก็ดีพี่น้องเอ๋ยเว้ายากปากเปียกอีหลีหลานน้อยนี่ใหญ่ขึ้นมาสิไปเป็นสาวหางเครื่องมันเลี้ยวอยู่นี่หรือเป็นหมอลำเลยบ่เหรอสิเป็นหยังเป็นหมอลำหรือเป็นหางเคียงไอ้สิแท่นแหลนแท่นรถเนาะเออคือบาทนี่นี่จะเป็นนักกีฬาตะกร้อเอาใหญ่ๆกันไปเนาะบรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ยนะครับเอาเฮ็ดไปสละความสุขความสุขแบบบ้านๆเฮ็ดไปพอให้พี่ให้น้องได้กินปูกินปลานะครับบ่มีไผดอกมีแต่เชฟใหม่ล่ะมาเฝ้าหน้าอยู่นี่เฮ็ดซ้ำเฮ็ดเอาเจ้าของนั่นล่ะเพิ่นก็ดีเพราะว่าหญ้าเพิ่นก็หว่านแล้วอีกบ่โดนมันก็สิเอางัวมาเฝ้าอยู่พี่ล่ะเชฟใหม่เพิ่นสิมาอยู่พี่ล่ะนะครับนะเพราะว่าหญ้าก็หว่านแล้วนะครับให้หน้าเพิ่นไถเพิ่นหยังเรียบร้อยแล้วนะครับหว่านหญ้าแล้วนะครับเอาโอเคโอเคไปปลูกบัวเอาบัวมาปลูกมื้อนี้นะครับกับทีมงานกลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเตรียมปลูกอันบัวแล้วก็สิเตรียมเอาปลามาลงพี่น้องครับบัดนี้เอ้าสำบายดียามมื้อแลงพี่น้องครับจวดจวด